พอทองล่าโดนสูงสี่สิบบาท
โรงทานพี่น้องโรงทานเปิดแล้วพี่น้องโรงทานเปิดแล้ว
แม่ ภาวดี
ต่อแถวกันพี่น้องไปรับโรงทาน
ดีไว้บ้านโนนสูงยี่สิบบาทพอกัญญวัน บ้านโนนสูงสี่สิบบาทแม่มวย บ้านนางามที่ยี่สิบบาท แม่จินตลาน้ำแดงนะครับ บ้านดอนนกยุ่งสี่สิบบาท พ่อแก้ว บ้านคำบักหลายสี่สิบบาท แม่บุญศรี ศรีบานเย็นนะครับบ้านบันติวยี่สิบบาทพอพง บ้านห้วยน้ำเลิกสี่สิบบาท นางสาวคณิดานะครับบ้านนักขีดยี่สิบบาทแม่อำนวยโสภาบ้านนกสูงยี่สิบบาท พอ อุดนะครับ สีแก้ว เป็นบริบอกบ้านนะครับ
ขนมครับขนมโรงทานครับผม
จำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับ
บ้านคึมพอก
กสาธุโมทนาเด้อ
เป็นโรงทานบ้านคึมพอกบุญมหาสังฆทานบ้านคึมพอกตำบลคึมพอกตำบลหนองนกท่าครับผม อำเภอเขมราฐนี่เป็นโรงทานขนม ตอนนี้มีพี่น้องมารับโรงทานหลายพี่น้องเข้าคิว
ไปเรื่อยอีกจังหน่อยนะครับเนาะ งานประกอบด้วย
นี่เป็นเจ้าของโรงทานผู้มีสายบุญอันใหญ่
แจ้งไล่ซื้อไล่น้ำนะครับเพิ่มเติมไปเรื่อยๆ
กำลังทรัพย์พี่น้อง คนสูง
ขันรายการไปนั่งนะครับ
กำลังทรัพย์คนสูงมือกระทำโรงทานบุญมหาสังฆทานบ้านคึมพอกตำบลหนองนกทา นี่เป็นเจ้าของโรงทานนะครับโรงทานบ้านคึมพอก
อ่า แจ้งเสียงกับขันรายการอยู่ไหนเนาะเออ ไม่เลย ให้เจ้านั้นในไปอยู่สุขกินเย็น ในสุขีดังอยู่ฝ่าสวรรค์กวางอยู่สบาย ญาติเกิดโรคร้าย พยาธิใหญ่กับว่าเตก โรคเจ็บหัวเจ็บตาอย่าจะมีมาต่อโรคเจ็บหัวเจ็บ
อันนี้เป็นโรงทานไอติมครับผมไอติมบ้านคึมพอกตำบลหนองนกท่าครับ อันนี้ อ๋อนี่ผู้ผู้ขายบอกโอ้โหคนเจ้าภาพใหญ่ครับไอติมครับไอติมบ้านคึมพอกตำบลหนองนกทาครับผมคนสั่งมาเป็นโรงทานครับเมื่อนี้ บุญมาสังฆทานบุญมาสังฆทานบ้านคึมพอกครับผมคนหลายพี่น้องคนหลายหลาย อันนี้เป็นเจ้าภาพศรัทธาใหญ่ครับผม ศรัทธาใหญ่เลยครับผมคนขอบ้างหน่อยนะครับขอหน้าตาแน่ ศรัทธานะครับศรัทธาเพิ่น มันตักยากมันมันมันแข็งเนาะมันตักยากเนาะมันแข็ง <laughs> ผมเคยอยู่ตักยากส่วนจะได้เนี่ยว้าย
แล้วมือก็อ่อนดอนแล้วมือ
อ่อน แม่นครับ
ถามว่าไปลองลอง
เออ
มันเจ็บมือ
เออ เออ อันนี้พัดวี่ครับเพราะว่ามันแข็งครับมันตักยากครับผมเหงื่อแตกซาซาเลยพี่น้องคนตักคนน่ะ เหงื่อแตกเลยครับโซจะทันคนครับผม เออ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ คนหลายแห้งเป็นน้องคนหลายแห้งอีหลี อย่างหลายเลยครับ สองศาลาเต็มเบิดเลยพี่น้องคน นี่สองศาลาเต็มเบิดเลย อันนี้คณะกรรมการบ้านคึมพ่อกำลังรับบริจาค นี่ศาลานี่แห้งเต็มครับผม ด้านผู้นี้ศาลาผู้นี้เต็มเบิดครับด้านในแห้งเต็มยังบ่ได้ไปเลยครับ ที่หน้าโรงทานเป็นศาลาใหญ่ อันนี้ศาลาน้อย เอาขอบคุณเพื่อนๆเด้อที่เข้ามาชม เข้ามาติดตามเด้อครับพี่น้องขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับช่องภูดิศพาเลาะ มื้อนี้เลาะมาเบิ่งงานบุญครับผมงานบุญมหาสังฆทานบ้านคึมพอกตำบลคึมพอกเอ้ยตำตำบลหนองนกท่าครับผม ตำบลหนองนกท่าครับหนองนกทาอำเภอเขมราฐครับผม ขอบคุณครับเพื่อนๆจุ๊บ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 